ไม่มีใครอยู่เลยหมด
อืมโทรไปแจ้งความแล้วหายหัวหายไปไหนหมดวะ เสียงใคร
เสียงคนร้องไห้ครับ
คนร้องไห้ ใครวะ
มาจากตรงบันไดครับ
ไปดู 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 ดู
อะไร เป็นไร ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเออจะมีอะไรเรา
หมดหมดลองดูสิครับ
เจอไหมครับกูยังไม่ได้ดูเลย
เออเดี๋ยวกูเดินเอง
มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
ผีสงสงสงสัยจะมีผี
ผีที่ไหนคะ
ผีผีบันได ยังไงเจ๊
ใครรอ
โอ้โหนายหวย ดึกดื่นป่านนี้แล้วอ่ะกลับบ้านไปได้แล้ว
ใครอะเจ๊
ลูกเฮียเม้ง
หัวใจจะวาย
Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ
เราแพ้ตั้งแต่ขนาดตัวแล้ว เฮ้ยตัวเล็กใจใหญ่เว้ยไวกว่า
พอเห็นสนามแล้วรู้สึกแบบ
อักเลียว
เฮ้ยเรามีปัญหาจังเฮ้ย
อยากเล่นหน่วย
ปักฝุ่นเปล่า
เอาปะล่ะ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
สวัสดีค่ะ อ่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ BNK forty-eight News ก็นะคะในวันนี้เราก็มาในธีมที่
ทางการ
Okay.
สวัสดีค่ะ ดิฉันราตา BNK forty-eight ค่ะ
เขาเอาชื่อจริงค่ะคุณรตา
ก็หนูก็ชื่อราตาไง
เขาเอา
ชื่อจริง
เขาเอาชื่อจริงนักข่าวมันต้องมีชื่อจริง
ชื่อจริง ปุญญวีอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูก็ชื่อราตาไง
ไม่เขาให้เอาชื่อจริงที่เป็นทางการ
ก็หนูก็ชื่อราตา
นี่จริงจังนี่จริงจัง
เออ
คือคือชื่อจริงหนูชื่อละตาเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
อยากตายเหรอ
เออโอเคค่ะต่อค่ะ
งอนงอนอะไรกันงอนอะไรกัน เห็นไหมไข่มุกทำหน้าอะไรลูก <laughs> เห็นไหมเขาเขามีเขามีเหตุผลยกโทษให้ไหม
พี่มุกไม่ร้องไห้นะพี่มุก ความตั้งใจของพี่ที่พี่ตั้งใจเตรียมคอนเทนต์มามันหายไปแล้ว พี่มุกร้องร้องไม่มีอีกแล้ว
ถ้ายกให้กอดกอดกันหน่อยแล้ว ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกอดกันหน่อย โอ้
ปูเป้ต้องปูเป้ต้องเลิกทำนิสัยแบบนั้น
ไอ้
เป็นกินรักกันรักกันไหมคะ ไม่เอา รักกันรักกันไหมคะ
ครับ คืออะไรคือแบบว่าไล่เราเงี้ยเหรอ
เป็น harsh แบบว่าคำพูด
แรง
ใช่
ใช่
เป็นการบูลลี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่บูลลี่เลยนะ
จริงเหรอ
เลิกงอนเธอหายงอนเธอไม่คุยกันเลยเนี่ยมันดีไหม
มันยังร้อนอยู่เลยอะ ถ้าเจนเป่านะรับรองว่าเหม็นไปทั้งจาน <laughs> ไม่เหม็นไม่เหม็น เฮ้ยไม่เหม็นเฮ้ย เฮ้ยงอนจริงๆด้วยอะ
สำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดี อยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที
เจนงอนพี่น้องเจนอยากกินอะไร หนึ่งอย่าง เดี๋ยวพี่ไข่ทำให้กิน เนี่ยแอบมองแอบมอง
พี่ไข่มันเหลือตัวเลือกสุดท้ายแล้วคือชิ้นนี้
มันจะต้อง
อย่าไป
มันจะต้องไม่ใช่ฉัน
พี่ไข่อย่าหายใจ
คนที่เล่นเก่งที่สุดของเรา คนที่คะแนนเยอะที่สุดในตอนนี้นะ
นิ่งนั่งนิ่งๆนะเจ๊
เจ้นั่งนิ่งก่อนเจ้
เอามีหัวใจด้วยนี่นะ หลุดแล้ว
พี่ไข่ไม่ได้แบบนี้ ไม่ได้แบบนี้ ไม่เล่นแบบนี้ไม่เคยเล่น โห
คนต้องรับชะตาชะตา
ผมกำลังใช้สมาธิ
คนต้องทำใจแล้วแหละ
อันบนก็ไม่ได้ อันล่างก็ไม่ดี
อะไรเลย
แล้วฉันเลือกอันละ
กำลังจะมีอารมณ์สุนทรี
ปิดเบรกกันไหมอะ
เสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้าย
ไม่เห็นได้หนู
I
I
promise
promise
Daddy
Daddy
that
that
I will not
I will not
have
have
a boyfriend.
A no, not that.
แกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้
ขอได้ไหม น่ารักอ่ะ ขอ ขอนะ นะ ร้านง่วงแหละ
ไม่มีใครรักเธอ ไม่มีใครสนใจ จะคิดอย่างนั้น